เพื่อนๆเย็นแล้วหากับข้าวไปก่อนนะหากับข้าวไปหา อัน ปูหากบมาออมก่อนนี่แถวนี้รูเยอะเดี๋ยวจะขุด หากับข้าวก่อนนะเพื่อนๆ ขุดดูนี่รูแบบไงเลย โอ้ดินแกน ดินแกนเนาะ ขุดปูก่อนเด้อ มีบ่นอ โอ้รูลึก เจ๊หยับมา เจอไหมนอเจ๊เออ มีบ่ปู ว่า เกือบถึงแล้ว นู่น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  อุ้ยอุ้ย เหมือนอะไรขยับนี่แหละ มีบ่นอ อู้เจอปูแล้วเพื่อนๆ โอ้โอ้ จบก่อนนะ โอ้ ปูตัวบักไง เนี่ยถ้าได้ 4-5 ตัวอย่างเงี้ย ได้หนึ่งมื้อเลยนะเพื่อนๆนะตัวเมียด้วยตัวเมียเห็นไหม ตัวเมียเขาจะมีกระบังลมอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเป็นตัวผู้ก็จะมีซิกแพคอันตัวเมียก็จะมี นี่ อะไรมันเนี่ยหน้าท้องหน้าท้อง ขุดอีกก่อนนะเพื่อนๆสัก 2-3 รู อ่ะถมเอาไว้ก่อนเดี๋ยวคนเดินมา จะดุด ขาหัก ดูมองไม่อีก ไหนมีรูอีกไหม โอ้ตรงนี้ก็มีรู เพราะว่ามันแรงแล้วช่วงนี้ ว้า เฮ้ย ได้กบอ่ะ ได้กบ โอ้ย พอกินแล้วเนี่ย พอกินแล้วเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ ปน โอเคบ๊ายบาย